สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับสมุนไพรน่ารู้อภัยภูเบศรค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเบนนะคะ จะพาวิทยากรมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรและสุขภาพค่ะ วันนี้มีหัวข้อที่หลาย ๆ ท่านน่าจะชื่นชอบเลยก็คือสมุนไพรที่ดูแลกระดูกและข้อนั่นเองนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเภสัชกรหญิงอาสาลาชาวเจริญหรือว่าเภสัชอานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ชวนเภสัชอามาในลุคสีเขียวเข้ากับสมุนไพรวันนี้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ต้นเพชรสังฆาตก็ต้นเพชรสังฆาตเนี่ยถ้าใครรู้จักนะหรือเคยปลูกอยู่ที่บ้าน มันก็จะเป็นข้อต่อๆร้อยๆกันนะ ซึ่งเป็นที่น่าแปลกใจนะคะว่าคนโบราณเนี่ยก็จะเรียกชื่อสมุนไพรเนี่ยตามสรรพคุณที่โดดเด่น บ้านเราเนี่ยคนไทยนะคะบางพื้นที่เรียกเพชรสังฆาตว่าร้อยข้อต่อกระดูก ในอายุรเวทหรือว่าศาสตร์แผนอินเดียโบราณ มีภาษาสันสกฤตเรียกต้นเพชรสังฆาตว่าอัฐิสังขาราอัฐิก็เกี่ยวกับกระดูกต้นต่อกระดูกนะคะ
กระดูก
แล้วก็ในทางภาษาอังกฤษตัวเพชรสังฆาตเนี่ยมีชื่อสามัญว่า bone setter bone ที่แปลว่ากระดูก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตรงเลยค่ะว่าภูมิปัญญาใช้เพชรสังฆาตในการดูแลกระดูกข้อนะคะ อย่างในอดีตเนี่ยถ้าคนกระดูกหักข้อหลุดข้อซ้นอะไรต่างๆ ก็จะมีการใช้เพชรสังฆาตเนี่ยเป็นยา แล้วก็ภายหลังเนี่ยก็มีงานวิจัยตามหลังภูมิปัญญาว่าตัวเพชรสังฆาตเนี่ยมีส่วนช่วยในการดูแลกระดูกได้จริงๆ จากกลไกหลายๆอย่าง เช่น การทำให้เซลล์สร้างกระดูกทำงานได้ดีขึ้น การช่วยในการดึงพวกโปรตีนหรือว่าแร่ธาตุเนี่ยกลับเข้ามาในกระดูก แล้วก็ในเรื่องของงานวิจัยในหนูทดลองนะคะ ก็มีงานวิจัยเอาหนูเพศเมียไปตัดรังไข่เพื่อที่จะจำลองสภาวะหญิงวัยทอง
ค่ะ อ่า
แล้วก็มีการให้เพชรสังฆาตก็พบว่าเพชรสังฆาตเนี่ยนะคะออกฤทธิ์ไม่ต่างจากยาแผนปัจจุบันตัวหนึ่งเลย ในการที่จะช่วยชะลอการสลายของมวลกระดูกนะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางอภัยภูเบศรก็มีงานวิจัยในหญิงวัยหลังหมดประจำเดือนที่มีภาวะกระดูกบาง โดยให้เพชรสังฆาตเนี่ยครั้งละ 2 แคปซูล วันละ 2 ครั้ง คิดแล้วก็คือ 1,600 มิลลิกรัมต่อวัน แล้วก็ติดตามคนไข้ไป 6 เดือนนะคะ เพื่อที่จะดูเรื่องของมวลกระดูก
อืม
ก็พบว่าเพชรสังฆาตเนี่ยมีส่วนช่วยชะลอการลดลงของมวลกระดูกได้ และยังมีกระดูกส่วน
อืม
L1 ถึง L4 ค่ะ เป็นกระดูกส่วนสันหลังนะคะ
ค่ะ
ที่มีแนวโน้มที่มวลกระดูกมันเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ
อืม
โดยแพทย์แผนไทยประยุกต์เนี่ยก็มีการจ่ายตัวเพชรสังฆาตให้กับคนไข้นะคะที่มีปัญหาเรื่องกระดูกพรุนกระดูกบางกระดูกหักนะคะ ในขนาดยาก็จะแนะนำให้กินอยู่ที่ครั้งละ 2 แคปซูลวันละ 2 ครั้งนะคะ
ค่ะ
ก็งานวิจัยชิ้นนี้นะคะที่ติดตามคนไข้ไป 6 เดือนเนี่ยมีการติดตามดูเรื่องของค่าตับค่าไตด้วยนะคะ ก็พบว่ากินยาวๆ 6 เดือนเนี่ยนะคะในอาสาสมัครของเราก็ไม่มีปัญหาเรื่องตับไตค่ะ
ก็เป็นสมุนไพรที่มีความปลอดภัยนะคะ เราเคยพูดถึงเพชรสังฆาตมาในหลายๆเทปนะคะ แต่ว่าก็จะพูดถึงเรื่องของการรักษาริดสีดวงทวารด้วย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเพชรสังฆาตก็เป็นตัวเดียวกันที่ใช้ในการรักษาริดสีดวงทวาร
ใช่แต่ว่าเพชรสังฆาตที่เราใช้กันในริดสีดวงทวารเนี่ยนะคะจะมีการใส่ตัวยาอื่นๆเข้ามาด้วยเช่นกรดน้ำเต้า
เนาะ ช่วยระบาย
แล้วก็ใช่อัคคีทวารอะไรอย่างเงี้ยที่มีส่วนช่วยในการระบายหรือว่าหยุดเลือดนะคะแต่ว่าถ้าเป็นตัวเพชรสังฆาตที่เราจ่ายเฉพาะกับคนที่มีปัญหากระดูกอย่างเดียวไม่ได้มีปัญหาเรื่องริดสีดวงเนี่ยในแคปซูลนั้นก็จะมีแต่เพชรสังฆาตล้วนๆเลย เม็ดละ400มิลลิกรัมค่ะ
ค่ะ ซึ่งก็จะใช้ชื่อว่าเพชรร้อยข้อ
ใช่
เป็นยาที่จ่ายในโรงพยาบาล
เป็นชื่อยาที่ชื่อว่าเพชรร้อยข้อค่ะซึ่ง
ค่ะ
นอกจากเรื่องของกระดูกแล้วนะคะเราก็พบว่าคนไข้หลายๆรายที่ใช้นะคะจะมีอาการของปวดตึงบวมนะคะปวดร้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ดีขึ้น
ปวดกล้ามเนื้อด้วย
ค่ะที่ดีขึ้นด้วยเพราะว่าตัวเพชรสังฆาตเนี่ยหรือเพชรร้อยข้อเนี่ยจะมีฤทธิ์ที่สำคัญก็คือมีฤทธิ์ลดการอักเสบนอกเหนือจากเรื่องของการช่วยมวลกระดูกแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องของกระดูกพรุนกระดูกบางในผู้สูงอายุที่มักจะมีอาการปวดกล้ามเนื้อร่วมด้วยเนี่ยเมื่อใช้ตัวยาเพชรสังฆาตเข้าไปเสริมเป็นทางเลือกที่ช่วยดูแลแล้วก็จะทำให้อาการปวดเมื่อยลดลงด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ความปลอดภัยกิน5เดือน6เดือนก็ยังมีความปลอดภัยต่อตับและไตแต่ว่าเพชรสังฆาตเนี่ยมีข้อจำกัดหรือว่าข้อที่ต้องระวังหรือใครที่ไม่ควรใช้หรือเปล่า
ค่ะก็ยังไม่มีข้อมูลศึกษาความปลอดภัยในหญิงตั้งครรภ์หญิงให้นมบุตรนะคะแล้วก็เด็กอายุต่ำกว่า 12 ปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มนี้ก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงค่ะรวมถึงคนที่ใช้ยาละลายลิ่มเลือดวาฟารินนะคะก็ยังไม่พบข้อมูลเรื่องของยาตีกันก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงด้วยตัวคนไข้ที่กินยาวาฟารินหรือยาละลายลิ่มเลือดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็จะต้องคอยหลีกเลี่ยงการกินสมุนไพรร่วมอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นข้อห้ามสำหรับในกลุ่มนี้เนาะหลักๆแล้วก็ในเด็กเล็กๆก็คงยังไม่จำเป็นต้องกิน
ค่ะ
นะคะเพราะว่าบางคนอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะหรือว่ามันกินแทนแคลเซียมได้อันนี้จะคนละทางกันเนาะ
อ๋อ ใช่ค่ะคืออันนี้เป็นคำถามที่เจอบ่อยดีที่เบนถามขึ้นมานะคะคือหลายๆท่านเนี่ยกินแคลเซียมอยู่แล้วแล้วก็จะถามว่าเราจะต้องกินเพชรสังฆาตอีกหรือเปล่ากินได้ไหมนะคะต้องบอกว่ากินร่วมกันได้แล้วก็ออกฤทธิ์คนละแบบคือแคลเซียมเนี่ยก็เป็นแร่ธาตุตัวหนึ่งที่พบในกระดูกส่วนเพชรสังฆาตเนี่ยจะออกฤทธิ์ที่ตัวเซลล์สร้างกระดูกอย่างกลไกที่เราเจอในงานวิจัยนะคะแล้วก็ทำให้การสร้างมวลกระดูกเนี่ยดีขึ้นเพราะว่าเวลาที่เราอายุมากขึ้นนะคะกระบวนการสลายกระดูกเนี่ยมันจะเร็วกว่าการสร้างนะคะทำให้มีปัญหากระดูกบางกระดูกพรุนเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ยังไม่เจอปัญหาแต่ว่าเริ่มมีปวดมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อายุเยอะแล้วเนี่ยก็อาจจะกินบำรุงเอาไว้ได้ค่ะ
เช่นข้อเข่าเสื่อม
ค่ะใช่ค่ะ
ในกลุ่มข้อเข่าเสื่อมก็สามารถใช้เพชรสังฆาตเป็นตัวที่ช่วยบำรุงกระดูกแล้วก็ลดปวด
ข้อใช่ค่ะ
ค่ะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นทางเลือกนะคะแล้วก็ถ้าใครที่ไม่ได้อยากจะใช้ยาทางเคมีมากนะคะก็เอาตัวเพชรสังฆาตเป็นอีกทางเลือกหนึ่งได้ถ้าเกิดว่ามีต้นสดทำยังไงอะคะ
ถ้ามีต้นสดนะคะ เนื่องจากว่าเพชรสังฆาตเนี่ยเวลา โดนเนื้อเยื่อปากกินอะไรเงี้ย
ยาง
มันจะมีผลึกเข็มเล็กๆที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ ก็จะอาจจะรู้สึกคันระคายได้ ก็จะพื้นบ้านเนี่ยเขาจะให้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในไส้กล้วยที่แบบหั่นพอดีคำเหมือนกัน
ไปตรงกลางของกล้วย
ค่ะ แล้วก็กินไปพร้อมกับกล้วยนะคะ วันหนึ่งก็อาจจะวันละ 1-2 ข้อเล็กๆอะค่ะเพชรสังฆาตนะคะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรต้มนะคะ ก็คือเอาเพชรสังฆาตเนี่ยมาล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็หักตามข้อนะคะ ต้มใส่น้ำสักลิตรหนึ่งนะคะ จนยาเดือดประมาณ 15-30 นาที แล้วก็รินกินครั้งละ 1 ถ้วยชา วันละ 2-3 ครั้งหลังอาหารค่ะ โดยก่อนกินนะคะ ให้เติมน้ำมะนาวหรือว่าน้ำมะขามเปียกเนี่ยลงไปสัก 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อช่วยลดการระคายเคืองจากตัวผลึกเข็มเล็กๆที่เรามองไม่เห็นค่ะ แล้วก็ถ้าเอาสะดวกเลยก็เป็นแบบแคปซูลนะคะ ก็ครั้งละ 2 แคปซูลวันละ 2 ครั้งเช้าเย็นค่ะ
ค่ะก็สำหรับใครที่มีอาการและอยากจะใช้ยาแต่ไม่มั่นใจให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนเนาะจะได้แนะนำกันถูกว่าใช้เท่าไหร่หรือว่ามีอยู่ที่บ้านใช้ยังไงดีตัวเองกินยาอะไรอยู่บ้างประเมินก่อนนะคะเพื่อจะได้เลือกใช้อย่างถูกต้องนะคะวันนี้ก็ได้คำแนะนำเกี่ยวกับเพชรสังฆาตไปแน่นเลยทีเดียวนะคะในการเลือกใช้สำหรับกระดูกและข้อนะคะเพชรสังฆาตเนี่ยสามารถใช้ได้2กลุ่มก็จริงนะคะริดสีดวงทวารก็ใช้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นเพชรสังฆาต
ค่ะ
แคปซูลที่หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยนะคะส่วนกระดูกก็แนะนำใช้เป็นตัวกลุ่มเพชรร้อยข้อเป็นตัวเพชรร้อยข้อนะคะซึ่งจะเป็นผงยาเพชรสังฆาต
เดี่ยวๆ
เดี่ยว 100% นะคะ400 มิลลิกรัมใช้ขนาดตามงานวิจัยได้เลยนะคะอันนี้ก็สามารถปรึกษารับยานะคะกับทางแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรได้ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเภสัชอาร์มากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้กันนะคะเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่โดนถามบ่อยนะคะเราก็มาให้ข้อมูลกันให้รู้กันไปเลยนะคะส่วนถ้าใครมีต้นเพชรสังฆาตเมื่อกี้เภสัชอาแนะนำไปแล้วนะคะสามารถทำใช้เองที่บ้านได้ด้วยนะคะแต่ว่าต้องใช้อย่างถูกต้องนะคะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะเจอผลข้างเคียงของตัวผลึกออกซาเลตนะคะระคายเคืองได้นะคะสำหรับข้อมูลอื่นๆสาระความรู้ดีๆด้านสุขภาพนะคะการออกกำลังกายเรื่องการดูแลข้อเข่านะคะหรือว่าการใช้สมุนไพรสำหรับแก้ปวดนะคะก็ยังมีให้ดูใน
ค่ะ ค่ะ
YouTube Channel ด้วยนะคะไปติดตามกันได้ในช่องเรานะคะแล้วก็ Facebook สมุนไพรอภัยภูเบศรเป็นอีกช่องทางให้ความรู้หนึ่งติดตามกันได้เช่นกันค่ะส่วนในครั้งหน้าเราจะมาเล่าเรื่องอะไรหรือว่าพูดถึงสมุนไพรหรือปัญหาสุขภาพไหนรอติดตามชมกันนะคะวันนี้เบนและเภสัชอาต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ